สวัสดีครับ ผมนายศิวกร ก้อนทอง สฟสองทับหนึ่งรหัสศูนย์หนึ่งหก วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนันทนาการเพื่อสุขภาพชีวิตกันครับ นันทนาการคืออะไร นันทนาการหมายถึง กิจกรรมยามว่างที่เราทำเพื่อผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ เพิ่มความสุข ความสนุก ความสมดุลในชีวิต อาจเป็นกิจกรรมเบาๆ อย่างฟังเพลง นั่งวาดรูป หรือกิจกรรมที่ต้องออกแรงเช่น วิ่ง เล่นกีฬา เต้นแอโรบิก จุดร่วมของกิจกรรมเหล่านี้คือการกระทำด้วยความสมัครใจ และก่อให้เกิดความสุข สุขภาพชีวิตคืออะไร คำว่าสุขภาพชีวิต ไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีโรค แต่หมายถึงการมีสุขภาพดีทั้งสี่ด้านได้แก่ สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพทางสังคม และสุขภาพทางจิตวิญญาณ เราจะเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ก็ต่อเมื่อสุขภาพทั้งสี่ด้านนี้สมดุล ความสำคัญของนันทนาการ ทุกวันนี้หลายคนใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ จนลืมหยุดพัก นันทนาการจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะมันช่วยให้เราพักจากการเครียด ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ เติมพลังบวกให้ชีวิต ยิ่งในยุควันนี้ที่ทำงานหนัก ใช้สมาร์ทโฟนเกือบตลอดเวลา การมีเวลาทำกิจกรรมที่ตัวเองรัก จึงเหมือนกับการเติมพลังแบตให้ชีวิต ประเภทของกิจกรรมนันทนาการ แบ่งได้เป็นห้าประเภทหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมทางร่างกาย เช่น วิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เต้นแอโรบิก สอง กิจกรรมทางจิตใจ เช่น อ่านหนังสือ ทำสมาธิ ฟังเพลง สาม กิจกรรมทางสังคม เช่น เล่นกีฬาทีม ทำงานอาสา ทำกิจกรรมกลุ่ม สี่ กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น วาดภาพ เย็บผ้า ทำอาหาร กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมทางจิตวิญญาณ เช่น นั่งสมาธิ สวดมนต์ ชมธรรมชาติ ประโยชน์ของนันทนาการต่อสุขภาพด้านทางด้านร่างกาย ร่างกายแข็งแรง สดชื่น ระบบไหลเวียนดีขึ้น จิตใจคลายเครียด มีสมาธิ และมีพลังบวก ตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน ปลูกต้นไม้หน้าบ้าน วาดภาพสีน้ำ ทำอาหาร วิ่ง สรุปท้ายคลิป การมีชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่ไม่มีโรค แต่ต้องมีจิตใจที่เบิกบาน และเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างมีคุณภาพ นันทนาการคือสิ่งที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้สมดุล ผมจะให้ข้อคิดว่า สุขภาพดีไม่ได้เกิดจากการพักผ่อนเฉยๆ แต่เกิดจากการเลือกใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ ขอบคุณครับ